นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทโธโสภควา โพธายะธัมมังเทเสติ ทันโตโสภควาธมถายะ ธัมมังเทเสติ สันโตโสภควาสมถายะ ธัมมังเทเสติ ตินโนโสภควาตรนายะ ธัมมังเทเสติ ปรินิพุโตโสภควาปรินิพพานายะ ธัมมังเทเสติ ตี
สาธุ
เจริญธรรมเพื่อนพรหมจรรย์และญาติโยมทั้งหลายนะคะวันนี้เป็นวัน ขึ้นสามค่ำเดือนหกปีกุลเอ้ยปีชวดนะฮะ ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อารามภิกษุณีนิโรธารามนะคะ วันนี้ได้น้อมนำพระพุทธพจน์ นะมาเป็นบทต้นอันเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะคะ เริ่มต้นก็คือคำว่าพุทโธโสภควานะโพธายะธัมมังเทเสติเนี่ย เวลาพระพุทธเจ้าพูดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าไม่ได้มีเพียงพระองค์เดียวนะ พระพุทธเจ้าก็เป็นพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าก็ ตรัสเล่าถึงพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์เหมือนกันนะมีธรรมชาติเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยพระองค์รู้แล้ว รู้แล้วนะเป็นอดีตการ ไม่ใช่ไม่ใช่กำลังรู้และไม่ใช่จะรู้จักรู้ไม่ใช่พระองค์รู้แล้วและพระองค์แสดงธรรมทั้งหมดเนี่ยเพื่อเพื่อความรู้แล้วอีก โปรดสังเกตนะฮะว่าธรรมะของพระเจ้านี่เป็นไปเพื่อความรู้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าถึงประโยชน์ของพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้าจะใช้ศัพท์กว้างมากเลยอย่างเช่นคำว่าปัญญาอย่างเงี้ย ปัญญานี่เป็นถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือรู้ทั่ว ทั่วท่วนรอบหรือว่ารู้ชัดก็ได้ไง ซึ่งเราก็ ไม่เข้าใจนะมันยังไงนึกภาพไม่ออกพระเจ้าก็อุปมาเหมือนเราขึ้นไปบนตึกสูงๆอ่ะ กับคนที่อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยนะ อ่ะเรานึกภาพเราอยู่ในตลาดนะแล้วเราอยู่ห้องแถวเราอยู่ชั้นหนึ่งแต่มีอีกคนหนึ่งเขามีตึกสิบสองชั้นอย่างเงี้ย ไอ้คนที่มันอยู่ตึกสูงสุดเนี่ยมันมองเห็นทั่วหมดเลยใช่ไหมแต่เราอยู่ ห้องแถวชั้นเดียวเนี่ยเราเขาพูดอะไรเราก็ไม่เห็นอย่างเงี้ยนะมันโทรศัพท์คุยกับเราเนี่ย บอกเธอเธอ สะนั่นนะอย่างอันยีอีเจดีนะนะซึ่งเราก็ ไม่ไม่เห็นตอนนี้มองไปทางนี้ก็มีแต่ร้านขายของทางขวาก็เป็นร้านซ่อมรถทางซ้ายก็เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เขาพูดว่าทางขวาเป็นพระเจดีย์เนี่ยเขาพูดนู่นอยู่บนตึกสูงนู่นเพราะฉะนั้น ลักษณะของคำว่าปัญญานี่จะแปลว่ารู้ทั่ว รู้ชัดเนาะเป็นคำกว้างๆนะซึ่งเป็นภาษาทั่วไป รู้ทั่วรู้ชัดเนี่ยซึ่งถ้าเราชัดเจนตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรเราต้องมีความรู้ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าต้องรู้ว่าต้องท่องอริยสัจสี่ให้ได้ต้องท่องอะไรไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องมีความรู้เช่น โยมนั่งข้างบน เออ เช่นเราจะ เอ่อเช่นเราจะเราไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้ามาอันหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีใบแทรกให้รู้ว่าต้องทำยังไงต้องอันนี้ก่อนนะเราต้องรู้ก่อน ต้องรู้แล้วอย่าดื้ออย่าดื้อโยมอย่าดื้อเออ <laughs> วันนี้มาถึงก็ได้เริ่มบทเรียนกับคุณโยมแล้ว <laughs> โยมอย่าดื้อโยมอย่าดื้อ <laughs> นะคะอ้าว ทีนี้ คำสอนพุทธเจ้าเนี่ยพอเริ่มต้นก็เลยว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยรู้แล้วนะ แล้วไม่ใช่รู้น้อยๆนะรู้เยอะมากรู้ ไม่มีอะไรที่ไม่รู้เออต้องใช้อย่างนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่รู้อันนี้ไม่ได้พูดเอาเองนะพระพุทธเจ้าตรัสเลยว่า ไม่มีอะไรที่พระองค์ไม่รู้อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นการที่เรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาเนี่ยเราภูมิใจไหมคะ เราภูมิใจมากเลยพระองค์เป็นผู้ที่รู้ทั่วถึงรู้รอบรู้แล้วอย่างนี้นะ และพระองค์ทรงแสดงธรรมธรรมทั้งหมดที่ทรงแสดงก็เพื่อ เพื่อความรู้เพื่อรู้โพธายะเพื่อความรู้อย่างเงี้ย เพราะเวลาเราอยู่ร่วมกันแล้วเรามีความรู้ รู้ใจกันรู้กาลเทศะรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้บุคคลรู้ชุมชนรู้เรื่องนี้มันมีประโยชน์ไปหมดจริงไหม เออเพราะนั้นนี่คือศาสนาพุทธเจ้าเนี่ยเป็นไปเพื่อความรู้ แต่ไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่จบแล้วจบไม่จบฮะมีประโยคที่สองอีก ทันโตโสภควาธัมมทายะธัมมังเทสติ พระพุทธเจ้านี่ฝึกตนมาดีฮะ น่านับถือเพราะนั้นชาดกชาดกนี่อย่าไปเข้าเป็นนิทานนิทานชาดกนี่เป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องเล่ากันมาไม่จริงไม่ใช่นะฮะ มาจากคำว่าชาตกะ แต่คนไทยนี่มักจะเอาตัวตอมาเปลี่ยนเป็นตัวดอเลยกลายเป็นนิทานชาดก ที่จริงมันเป็นนิ นิทานชาตกะ ชาตกะก็คือชาตะชาตะแปลว่าเกิดแล้วหมายถึงว่าพระเจ้าเนี่ยเคยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว แล้วเวลาลงกะมันอะไรลงยุเป็นอนะเป็นอากะอะไรไม่รู้นะเป็นหลักภาษาบาลีเนี่ยเลยกลายเป็นว่าผู้เกิดแล้วชาตกะนี่แปลว่าผู้เกิดแล้ว และนิทานแปลว่าอะไรนิทานแปลว่าเหตุ เวลาพระพุทธเจ้าเล่าเรื่องชาตกะหมายถึงเวลาเล่าเรื่องอดีตชาติตัวเองทีไรเนี่ยต้องมีเหตุ แล้วเล่าทีไรก็ได้เกิดเหตุฟังให้ดีนะ มันมีเหตุอย่างเช่นว่าภิกษุประพฤติตัวไม่ดีนี่เป็นเหตุละ แล้วพระเจ้าก็เล่าประวัติของพระองค์เพื่อเป็นเหตุอีกนิทานเลยแปลว่าเหตุ แต่เป็นเหตุอะไรเป็นเหตุให้ภิกษุนั้นบรรลุ อย่างเงี้ยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าเล่าประวัติตัวเองไม่ได้แปลว่าพระเจ้าเนี่ย หลงตัวเองชอบพูดแต่ประวัติชอบเล่าแต่อดีต แล้วคนยุคนี้เลยเข้าใจผิดไงอยู่กับปัจจุบันไม่อยู่กับอดีตไม่ให้พูดถึงอดีตไม่ไม่ถูกเพราะคนที่พูดถึงอดีตมากที่สุดคือพระพุทธเจ้า เล่าอดีตตัวเองเนี่ยเท่าที่รวบรวมมาเนี่ยห้าร้อยห้าสิบเรื่องอันนี้น้อยไปนะจริงๆพระเจ้าระลึกได้เป็นล้านล้านชาติเลยระลึกจนเบื่อนี่นะฮะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเนี่ยฝึกตนมาทุกชาติเลยอะ ถ้าเราไปอ่านประวัติพระเจ้านะฮะเพียงเพียงแค่เรายังไม่ได้อ่านคำสอนอะไรมากมายแต่เราแค่อ่านประวัติของพระโพธิสัตว์ เราจะเกิดจิตปิติเปิดปลื้มแบบอยากทำตามอ่ะเพราะโอ้โหพระพุทธองค์ฝึกตนมาดีอ่ะ วันนี้ไม่ได้มายกยอโยมนะอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยมีโยมคนหนึ่งเนาะ ฝึกตนมาดีแล้วก็ทำตนให้เห็นเลยโอ้โหลูกศิษย์อาจารย์นี่ชื่นชมน้ำตาหลั่งไหลกันเพราะอะไร เนี่ยการฝึกตนเนี่ยแล้วทำให้ดูเลยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ประทับใจอ่ะเพราะฉะนั้น เราอ่านประวัติของพระโพธิสัตว์เนี่ยไม่ใช่เอามาอ่านเล่นๆไม่ใช่เอามาแต่เอามาอ่านเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ฝึกตนตามนั้นว่าโอ้ท่านยังขนาดนั้น ท่านขนาดนั้นถ้ายังทนขนาดนั้นแล้วเราเนี่ยมันไม่ขนาดนั้นทำไมเราไม่ทนอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะอย่างเช่นว่าพระพระโพธิสัตว์ถูกตัดแขนถูกตัดหูถูกตัดจมูกท่านก็ไม่โกรธเลยอย่างเงี้ยซึ่งแบบฮะ ขนาดนั้น <laughs> ถูกตัดจมูกนะคือเพื่อให้ไม่หล่อไง พระราชาเข้าใจผิดว่าไอ้ฤาษีนี่หล่อนักเหรอเอานางสนมฉันไปหมดเนี่ย แค้นสุดขีดเนี่ยแล้วเธอชื่ออะไรเนี่ยชื่อขันติ อดทนเหรอจะอดทนแค่ไหนเงี้ยฟาด ตี ท่านก็ไม่โกรธ อ๋อไม่โกรธเหรอ ฟาดเอาอะไรฟาดจน ลึกเข้าไปบาดเนื้อนะ ท่านก็ไม่โกรธ โกรธตัดหูเลยนะฮะตัดจมูกท่านก็ไม่โกรธเนี่ยซึ่งอาจารย์ฟังแล้วแบบหัวใจนี่ถูกบีบมากเลยเวลาอ่านพระสูตรนี้ทีไรเนี่ยแบบ เราจะต้องทำตามพระเจ้าให้ได้เราจะต้องไม่โกรธ จริงไหม คือพระพุทธเจ้าขนาดนั้นยังไม่โกรธแต่เรานี่ขัดใจนิดเดียวใช่ไหม วีบ <laughs> น่าเกลียด <laughs> ทำตัวน่าเกลียด <laughs> เธอนี่ไม่ใช่สาวกสาวกของพระเจ้าเพราะอะไรคะพระเจ้าบอกว่า เธอจำไว้นะถ้าใครเอาเลื่อยที่มีมือจับสองด้ามเนี่ยมาเลื่อยตัดตัวเธอสึบสับสึบสับแล้วก็ทำทำอะไรด้วยความหยาบคายนะอาจจะเอาตีนถีบหรืออาจจะตบหน้าจะอะไรถ้าเธอมีจิตไม่พอใจเขานิดเดียวแต่เธอไม่ได้ทำตามคำสอนของเราตถาคต โอ้ขนาดนั้น แล้วยายลุงเดือนเนี่ยเป็นใครอะลูกศิษย์ทำให้ไม่พอใจนิดเดียวทำไมต้องไม่พอใจเขาด้วยต้อง อดเจ้าพออดเจ้าไม่อด ต่อไป นี่นี่คืออาจารย์รักพระพุทธเจ้าตรงนี้ ตรงที่พระเจ้าสอนอะไรแบบสุดๆไปเลยเนาะเราต้องไม่ แล้วตอนนี้อาจารย์ได้คำสอนพระเจ้ามาช่วยอีกเมื่อก่อนนี้สับสนมานาน เมื่อก่อนนี้เวลา ดุลูกศิษย์เนี่ยก็จะแบบโอ้ ทำไมน้อทำไมเราต้องไปดุลูกศิษย์โอ้ตอนหลังมาอ่านเจอแทงทะลุความเห็นอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าความไม่โกรธนี่วัดตรงไหนความไม่โกรธนี่วัดตรงที่ทำประโยชน์ให้เขา ถ้าเราทำประโยชน์ให้เขานั่นไม่ใช่ความโกรธ เหมือนแม่ปิดหูลูกเนี่ยนึกออกไหมไอ้ยังจะไป ดึงไว้เลยเพราะไม่งั้นมันจะตกเหว นี่แม่ไม่ได้ทำด้วยความโกรธแต่แม่ทำประโยชน์ให้ลูก โล่งเลยตอนนี้อ๋อยังแควน <laughs> มันไม่ใช่โกรธจริงๆมันไม่ได้โกรธลูกศิษย์แต่มันช่วยทำประโยชน์นะคะอ้าวอันนี้เป็นตัวอย่างนะว่า พระพุทธเจ้าฝึกตนเพราะนั้นเราก็จะ ฝึกตนตามรอยพระเจ้าต่อไปนะไม่ใช่แค่นี้นะพระพุทธเจ้าไม่ใช่แค่นี้ไม่ใช่ฝึกฝึกฝึกจนวุ่นวะวุ่นวายไม่ใช่ สันโตโสภควา สมถายะธัมมังเทเสติ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์สงบแล้ว และพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเพื่อความ สงบ พอเราฟังเรื่องสงบเราก็เอาอีกแล้วเข้าใจผิดอีกแล้ว นั่งปึก เอาอีกพระเจ้าบอกไม่ได้เธอต้องไปศึกษาความสงบ เราก็เลยไปศึกษาอ๋อความสงบคือสิ้นอยาก เพราะนั้นเวลาครูบาอาจารย์ไม่ได้อยากอะไรกับลูกศิษย์แต่ทำประโยชน์ให้ลูกศิษย์เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเนี่ยคือความสงบแล้ว ยังแควน เปรี้ยงได้อยู่ <laughs> แต่เปรี้ยงด้วยความสงบ <laughs> คือเราไม่ได้อยากอะไรกับเขาเพราะว่าไล่เขาเป็นประจำ วัดฉันไม่ได้ต้องการคนอย่างเธอนิสัยเธอเลวมากเธอออกจากวัดฉันไปได้แล้ว นี่ก็ไล่เป็นประจำแต่ยังตื้ออยู่ไม่ตื้ออยู่เหรอ ก็ต้องสอนต่อไปแต่ก็สอนแบบไม่ได้อยากให้ ไม่ได้อยากให้พินาศฉิบหายและไม่ได้อยากให้เธออยู่กับฉันแต่ชี้ประโยชน์ว่านิสัยเธอไม่ดีตรงไหน เอากันตรงไปตรงมาเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงแต่นั่นคือทำด้วยความ สงบแล้วเพราะเราทำด้วยสติปัญญาไม่ได้ทำด้วยความอยาก ไม่ได้อยากไล่เขา ไม่ได้อยากให้เขาอยู่ด้วย ไม่ได้อยากให้เขาอะไรทั้งสิ้นแต่คุณกำลังเสื่อม เราต้องทำประโยชน์ให้เขาว่าคุณแย่แล้ว นะคะเพราะนั้นพระพุทธเจ้าทำไมคะสงบแล้ว เพราะพระองค์สิ้นอยากแล้วและพระองค์ได้พบความดับแล้วว่า อยู่ในโลกนี้เธอเอ้ยเธออยู่กับความดับลงแห่งทุกข์และความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ดับปั๊บมันก็เกิดปุ๊บดับปั๊บมันก็เกิดปุ๊บข้างในดับข้างนอกเกิดข้างในข้างนอกดับข้างในเกิดมันมีแต่เกิดดับเกิดดับตลอดเวลาขันธ์ห้ามีทุกข์โทษถึงสี่สิบอย่าง เพราะนั้นเราอยู่กับขันธ์ห้าสี่สิบอย่างเราเห็นว่ามีแต่ทุกข์เกิดมีแต่ทุกข์ดับเราจึง สงบแล้วเพราะอะไรก็อยู่ท่ามกลางความเกิดขึ้นแห่งทุกข์กับความดับลงแห่งทุกข์อ่ะแล้วจะอะไร ก็ไม่ต้องไปอยากอะไรกับไอ้ทุกข์ก็ยังไงยังไงมันก็ต้องเกิดทุกข์ยังไงยังไงมันก็ทุกข์ก็ดับลงจริงไหม ลูกศิษย์มาใหม่ๆมันก็เรื่องมากเรื่องไม้อะไรวุ่นวะวุ่นวายไอ้ลูกศิษย์เก่าๆก็มาช่วยกันแก้ไปดับทุกข์ไปก็อยู่กันอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้น คำสอนพระเจ้าเนี่ยวิเศษมากวิเศษมาก พระพุทธเจ้าสงบแล้วฮะแล้วพระเจ้าก็แสดงธรรมเพื่อความสงบแต่เราต้องศึกษาให้ลึกว่าความสงบที่แท้จริงความสงบที่ประเสริฐคืออะไรเพราะถ้าเราเข้าไม่ถึงเราก็ บับปักบัดจ้าบอกอู้หามะ เอาหามะ จริงๆแล้วความสงบที่แท้จริงคือความสิ้นอยากเราสามารถดำเนินชีวิตด้วยการ มีสติปัญญาพูดไปทำอะไรทำไปแต่เราสงบแล้วเพราะเรา ไม่โกรธทำด้วยความไม่โกรธนั่นคือความสงบความโกรธด้วยความไม่โกรธ เราทำไปด้วยความไม่โลภไม่อยากได้อะไรเราก็สงบแล้วเพราะเราไม่ได้อยากได้อะไร และเราก็ทำด้วยความไม่หลงแล้วเพราะเรารู้ว่ามีแต่ทุกข์เกิดมีแต่ทุกข์ดับ อาจารย์ทำไมไม่แสดงธรรมให้เขาดูมั่งคุณสัมพันธ์ไปอยู่กลางแดดทำไมไม่อาจารย์ไม่ไปเดินอยู่กลางแดดเขาเรื่องอะไรฉันจะไป ก็ฉันไม่ได้อยากได้อะ บอกแล้วบอกอีกว่าพอแล้วพอแล้วดีแล้วคุณสัมพันธ์ทำให้เนี่ยเยอะแล้วไม่หยุดสักทีอ่ะ ก็ทำอยู่นั่นแหละเฮ้ยไปต่อทำคนเดียวเถอะ <laughs> ก็เราไม่ได้อยากได้อะใช่ไหม แต่ถ้าเราไปทะเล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 แล้วแสดงว่าเรายังอยากได้ไม่รู้จักจบต้องไปเอาประจบต้องไปเอาใจต้องไปโชว์อะไรไม่จำเป็น ก็บอกก็ไม่อยากได้อะโอ้ก็ยังจะทำอยู่อะ บอกห้ามแล้วก็ยังจะทำอยู่อะเออเอาเอาตามสบายเด้อ ต่างคนยังอยู่เด้อตัวไปตัวมันเด้อ เนี่ยเราสงบแล้วเพราะเราไม่ได้อยากแต่อยู่กันด้วยความเห็นอกเห็นใจอะไรทุกอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปเนาะ พระคำสอนพระเจ้าดีไหมคะ ดีมากดีที่สุดนะคะ หนึ่งทำไมคะ คำสอนพระเจ้าเป็นไปเพื่อให้เรารู้แล้วจะทำอะไรรู้ก่อนเด้อรู้แล้วค่อยทำนะคะสองฝึกตนให้ดี นะคะถ้าฝึกไม่ดี ไปหาครูบาอาจารย์แล้วไปฝึกไปฝึกกับครูบาอาจารย์นะคะ ฝึกไม่ดีพออย่าออกไป อาจารย์แล้วมีใครที่ที่อยู่กับอาจารย์ตั้งนานแล้วไม่ยอมไปมี มีหลายคนอยู่เป็นยี่สิบสามสิบปีอยู่เป็นสิบปีก็ไม่ยอมไปเพราะเขารู้ว่าเขาฝึกไม่ดีพอ ก็อยู่กันไป และสามต้องทำไมคะสงบ แล้วความสงบที่แท้จริงคือ สงบการปรุงบุญปรุงบาปปรุงบังคับจิตให้ดิ่งนิ่งอันนี้คือความสงบฮะใครจะปรุงบุญปรุงบาปปรุงอะไรก็ปรุงของเธอไปสิแต่ฉันไม่ปรุงด้วยนะเอา เออไอ้นี่ก็จะปรุงบังคับจิตให้ดิ่งนิ่งเดี๋ยวก็ขอเขาเงียบเดี๋ยวก็ขอเขาเงียบเดี๋ยวก็ขอเขาเงียบเอาละก็สอนเขาให้รู้นะคะ ความสงบที่ประเสริฐคือความไม่เอาขันธ์ห้ามายึดอย่างเงี้ยนึกออกไหม เอาขันธ์ห้ามายึดทีไรวุ่นวะวุ่นวายแต่พอไม่เอามายึดมันก็เป็นไปตามกรรมของมัน นะคะ ความสงบที่ประเสริฐที่สุดคือความสิ้นอยากความสงบที่ประเสริฐที่สุดคือความดับลงแห่งขันธ์ห้ากองทุกข์และสุดท้ายความสงบที่ประเสริฐคือนิพพาน คือไม่มีตัณหามัดใจอีกต่อไป แล้วนิพพานคือความไม่มีตัณหามัดใจเนี่ยทำไงดีอาจารย์ต้องมีปัญญินทรีย์ คือต้องมีความรู้ที่เป็นใหญ่ถึงขนาดที่ไปเห็นความจริงว่าไม่มีใจให้อะไรมัด เพราะใจมันเปลี่ยนอะ ใจเกิดแล้วใจก็ดับใจเกิดแล้วใจก็ดับอันนี้อาจารย์พูดเราเองหรือพวกเราว่ามันจริง เถียงได้ไหม แล้วมันเป็นสิ่งที่พวกเธอเชื่ออาจารย์หรือว่าเธอก็เห็นแล้ว เห็นแล้วว่าใจเมื่อวานไม่ใช่ใจวันนี้ใจเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ใจเดี๋ยวนี้และใจเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปอีกเพราะฉะนั้นมันจะมีใจให้อะไรติด ถูกไหมมันไม่มีใจให้อะไรติดสองแม้แต่ความอยากก็เกิดดับไหม เห็นอันนี้ก็อยากสิ่งที่เห็นเอาพอได้ยินเอาอยากได้สิ่งที่ได้ยินนี่ละเดี๋ยวก็อยากสิ่งที่ได้กลิ่นเดี๋ยวก็อยากสิ่งที่รู้รสเดี๋ยวก็อยากได้สิ่งสัมผัสกายเดี๋ยวก็อยากได้ความคิดโน่นนี่นั่นโหตั้งหกอยากเนี่ยนะอยากได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสได้ธรรมารมณ์เนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปอันนี้ดับก็เกิดได้หมดน่าเบื่อมากเลยสรุปแล้วแม้แต่ความอยากก็ดับไม่เหลือ เดี๋ยวเจอใหม่เอาอะไรอยากใหม่อีกอะ คนที่เห็นความจริงเลยสิ้นอยากเพราะอะไร สรุปไม่เคยเห็นมีความอยากอะไรมัดใจได้เลยเพราะเมื่อก่อนเราเคยมีความอยากนานๆเคยไหมฮะอย่างเช่นอยากจะไปแต่งงานโอ้โหนานนะ นานนะ แต่งกับคนนี้ดีไม่แต่งดีดีไม่ดีเอออยากอยากไม่อยากอยากไม่อยากอยากไม่อยากดีไม่ดีคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายเอาบัก <laughs> อ๋อเอาไปนานๆก็ สิ้นอยากอีกอะ หนูอยากจะเลิกเขาเหลือเกินอย่างเงี้ยเอา ทุกสิ่งทุกอย่างให้ที่เราเคยอยากสุดท้ายเราก็เบื่อ แสดงว่าความอยากเป็นความจริงอย่างหนึ่งที่เกิดได้แต่ความเบื่อหน่ายก็เป็นความจริงอีกอย่างหนึ่งที่ตามมา นี่คนฉลาดเป็นคนยังไงอาจารย์คนฉลาดก็ย่อให้มันเข้ามาใกล้ๆดิ แต่เมื่อก่อนนี่เราไกลมากจริงไหม อยากกว่าจะได้อะไรแล้วกว่าจะเบื่อนี่นอนเพราะเราปัญญาน้อยไง แต่พอเราปัญญามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยความเบื่อเราจะเร็วขึ้นจริงไหมคะ พอเราอยากอะไรแล้วเราเริ่มทุกข์แล้วเราก็เอาพอแล้วไม่ต้องอยากแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นไป เนี่ยเราก็ไวขึ้นไวขึ้นนะเราก็เริ่มไม่ทำอะไรตาม ความอยากแต่เราเริ่มทำอะไรตามสติปัญญาที่เห็นว่ามีทุกข์อะไรจะดับทุกข์ยังไงเอาก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยแฮปปี้กว่าเยอะมีความสุขกว่าเยอะอย่างนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปนะหนึ่งรู้สองฝึกสามสงบ แต่สี่ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าตินโนโสภควาตรนายะธัมมังเทสข้ามพ้น เห็นไหมฮะ คือสงบแล้วก็จริงแต่บางคนอาจจะยังไม่ข้าม มันมีห้วงน้ำอยู่ห้วงหนึ่งโยม คือห้วงน้ำแห่งความมีความเป็นที่พวกเราว่ายต่อมแต้มต่อมแต้มกันเนี่ยนะ เป็นป่อเป็นแม่เป็นปีเป็นน้องเป็นคนดีเป็นสสเป็นสวเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นมนุษย์เป็นแมวเป็นไก่เป็นนู่นเป็นเยอะมากเลยนะฮะเราเป็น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 เนี่ย ห้วงน้ำแห่งความเป็นเนี่ยข้ามพ้นยากที่สุดใช่ไม่ใช่ ชาติก่อนเป็นเทวดาชาตินี้เป็นมนุษย์ตายจากชาติมนุษย์ไปเกิดเป็นนาคตายจากนาคไปเกิดเป็นหมูตายจากหมูไปเกิดเออนึกออกไหมเราไหว้มานานละพระเจ้าบอกว่าตินโนโสภควา คือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยข้ามพ้นห้วงน้ำแห่งความมีความเป็นขึ้นฝั่งไปเรียบร้อยละ นะ แล้วก็ตรนายะธัมมังเทเสติทรงแสดงธรรมเพื่อข้ามพ้นห่วงเหล่านี้ มีห่วงอะไรบ้างอาจารย์ที่พระพุทธเจ้าข้ามพ้นหนึ่งห่วงน้ำแห่งความไม่รู้เรียกว่าห่วงน้ำอวิชชา ไม่รู้ สองห่วงน้ำแห่งความเห็นผิดอ่ะโหนี่ใหญ่ไหมคะ คนเรานี่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยทิฏฐิความเห็นใช่ไหมคือเรามีความเห็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม อย่างเช่นสมพรนี่มีความเห็นว่าจะบวชหรือว่าจะเป็นชาวบ้านต่อไป เป็นชาวบ้านต่อไปอาจารย์นี่เราโอ้นี่คือความเห็นของเจ้านะอาจารย์ใช่ไหมเอาจิ๊บอ่ะจะบวชวันนี้เลยไหมหรือว่าขอเป็นเจ้าบ้านก่อนเจ้า ขอเป็นเจ้าบ้านนี่คือความเห็นของฉัน นี่คือห่วงแห่งความเห็นนะ แล้วมีแค่นี้เหรอไม่เรามีความเห็นว่านั่นเจ้าปู่นั่นเราต้องนับถือเจ้าพ่อนี้เจ้าแม่นี้หรือว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปหรือความเห็นเราเยอะนะ ห่วงแห่งความเห็นนี่เยอะมากเลยเราไหว้แต้มแต้มแต้มก็ไปเจอความเห็นอันนี้ไหว้แต้มแต้มแต้มก็ไปเจอความเห็นนี้ไหว้แต้มหนีความเห็นนี้ไปเจอความเห็นนี้หนีความเห็นนี้ เป็นห่วงน้ำใหญ่นะฮะเขาเรียกว่าทิฏโถคะ คือห่วงน้ำแห่งความเห็น ขนาดฝรั่งอ่ะจบด็อกเตอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์อ่ะแต่เชื่อว่าอะไรคะเชื่อว่าจะมีดาวโคจรมาตรงนี้แล้วจะมารับเราไปเนี่ยพากันใส่สูทแต่งตัวอย่างดีฮะแล้วก็กินยาตายกันนอนบนเตียงกันเป็นข่าวคึกโครมเชื่อว่าอะไรมันเป็นทิฏฐิ ว่า เขาที่คำนวณแล้วเขาจะโคจรหรือเขาจะมารับชีวิตเราไป โอ้ยถ้าเขามาฟังความเห็นของพระเจ้านะคนฆ่าตัวตายนี่มันจะต้องตกนรก เขาจะไม่ยอมฆ่าตัวตายน่ะนะจริงไหม รักตัวเองมากเกินไปแล้วรักแบบมีความเห็นผิดอะ อย่างเงี้ย เพราะนั้นทิฏโถคะนี่เป็นห่วงน้ำใหญ่มากเลยอวิโชคะ ทิฏโถคะ พระโวคะเนี่ยโอ้โหห่วงน้ำแห่งความมีความเป็นเดี๋ยวเป็นสสเดี๋ยวเป็นสวเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นหัวหน้าเป็นคนดีสีสังคมเป็นอะไร เยอะมากเลยแต่พระเจ้าข้ามพ้นละปึก ขึ้นฝั่งไปเลย อีกห่วงหนึ่งคืออะไรอวิโชคะ มันมีเดี๋ยวหนึ่งกามโมคะฮะ กามโมคะนี่คือห่วงรูปสวยห่วงเสียงเพราะห่วงกลิ่นหอม ห่วงรสอร่อยห่วงสัมผัสกายที่ถูกใจเนี่ยก็ข้ามยากนะจริงไหม โอ้ไม่ใช่ง่ายนะอันนี้อร่อยอ่ะก็มันอร่อยอ่ะอะไรเงี้ยก็อันนี้มันแพงนะเนี่ยอันนี้มันยี่ห้อดีนะเนี่ยเนี่ย กามโมคะทิฏโถคะภะโวคะอวิโชคะห่วงน้ำที่ใหญ่ที่สุดคือ อวิโชคะ ถ้าอวิโชคะนี่ก็เรียกว่าคือน้ำทั่วโลกถ้าจะเทียบนะน้ำทุกทวีปในโลกที่คืออวิโชคะ และในอวิโชคะนี่ยังมีมหาสมุทรแปซิฟิกอ่าอันนี้ก็เป็นพะโวคะสมมตินึกออกไหมคะ มหาสมุทรอินเดียอ่าอันนี้เป็นกามโมคะอย่างเงี้ยคืออยู่ในเนี้ยฮะ แล้วพอเราก็ว่ายน้ำต่อมแต้มต่อมแต้มเนี่ยออกจากกามก็ไปเจอทิฏฐิออกจากทิฏฐิก็ไปเจอความเป็นออกจากความเป็นก็ไปเจอความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ นี่คือห่วงมหาสมุทรใหญ่ที่คุ้มโลกไว้ทั้งหมดเนี่ย พระเจ้าข้ามขึ้นฝั่งแล้ว ใช้คำว่า ตินโนโสภควาพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นข้ามขึ้นฝั่งแล้ว ตรนายะธัมมังเทสติและพระเจ้าทรงแสดงธรรมให้พวกเราข้ามขึ้นฝั่งเถอะลูกมาขึ้นฝั่งแช่อยู่ในน้ำนั่นบ่ม่วนนะอย่างเงี้ย อาจารย์แล้วขึ้นฝั่งอะไรมั่ง พวกเรานี่ไม่ต้องขนาดนั้นละไม่สี่ห่วงน้ำนี่ใหญ่ไป ไอ้ห่วงน้ำขี้จี้ของพวกเราเนี่ย <laughs> ห่วงน้ำขี้เหนียวเนี่ยขึ้นฝั่งมาซะลูกเรียกอะไรคะตานาปาลามีปาลามีแปลว่าผู้ขึ้นฝั่ง พระ ปาละแปลว่าฝั่งฮะ ปารมีแปลว่าผู้ขึ้นฝั่ง คนที่ชอบให้ทานไม่ตระหนี่เลยขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วฮะ ไม่ต้องมาถามฮะ แล้วห้าปันนี่เขาจะได้ก็เนี่ย <laughs> โอ้ตัวได้ก็ตัวได้ก็โอ้เปิ้นมาได้ฮอ <laughs> โอ้กระจอกช่วยแจกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่ข้ามห้วงน้ำแห่งความตระหนี่ได้เนี่ยขึ้นฝั่งคือฐานะบารมีนี่ได้บารมีอันที่หนึ่งเลย ผิดศีลจมน้ำฮะ รักษาศีลได้ปุ๊บขึ้นฝั่งศีลบารมี จมกามโอ้รีบขึ้นฝั่งเนกขัมมะบารมี เราเนกขัมมะบารมีเราขึ้นฝั่งละ ต่อไป ไม่ฉลาดนะมันถึงได้จมกามอย่างนี้นะ มีปัญญาซะปัญญาบารมีมาอีกคู่หนึ่งละ ต่อไปก็ขี้เกียจเอ้ยจมอยู่นั่นแหละขึ้นซะวิริยะบารมี นะต้องคู่กับขันติบารมีอีกคู่หนึ่ง จากนั้นก็ความจริงคืออะไรในโลกเนี่ยความจริงเพราะเราอยู่กับความลวงมาตลอดขึ้นมาซะสัจจะบารมีมาอยู่กับความจริงที่สุดคือขันธ์ห้าเป็นทุกข์ตัณหาเป็นเหตุเกิดทุกข์ไม่มีตัณหาไม่ทุกข์อริยมรรคมีองค์แปดเท่านั้นคือข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์นี่นะ อันนี้ก็ขึ้นฝั่งของสัจจะได้รู้แจ้งอริยสัจสี่ นะคะซึ่งคุณจะสัจจะบารมีได้คุณต้องอธิษฐานต้องตั้งมั่นอธิษฐานจิตสี่ข้อเนี่ยต้องมีต้องไม่ประมาทปัญญาต้องรักษาสัจจะต้องเพิ่มพูนจาคะต้องศึกษาความสงบอย่างนี้ นะคะสุดท้ายโอ้ยอยู่ในโลกนี้ไม่มีเมตตาไม่ได้นะ มันต้องเป็นมิตรไมตรีกันจะมาอยู่กันแบบนี้ไม่ได้แต่คุณต้องมี อุเบกขาบารมีด้วย ถ้าคุณเมตตาแล้วขาดปัญญาแล้วอุเบกขาไม่ได้นี่คุณทุกข์ตายเลยเพราะคุณก็จะมีแต่มิตรมิตรมิตรมีความเป็นมิตรแล้วก็เครียดเข้าใจไหมฮะ อุ้ยตายแล้วช่วยคนนั้นไม่ได้อุ้ยตายละอุ้ยตายละยังมีแต่อุ้ยตายอยู่นั่นนะฮะ เพราะฉะนั้นคำสอนพระเจ้าเนี่ยเพื่อขาเพื่อการอะไรคะข้ามฝั่ง นะถ้าเป็นชาวบ้านก็บารมีสิบคือการข้ามพ้นฝั่ง ที่เรามีปัญหาอยู่นะคะ ต่อไปสุดท้ายฮะ ปรินิพพุโตโสภควาปรินิพพานายะธัมมังเทเสติ พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ดับรอบ รอบคืออะไรอาจารย์เอาอะไรมาเป็นตัววัดว่ารอบ พระองค์ดับตัณหาในรูปได้ พระองค์ดับตัณหาในเสียงได้พระองค์ดับตัณหาในกลิ่นในรสในสิ่งสัมผัส ในธรรมารมณ์เท่าไหร่ละคะ หกใช่ไหมพวกเราได้หมดหมดไหม บักครบแต่เจ้าบักครบแต่เจ้าแต่บางคนนี่ไม่ไปข้างนอกค่ะมาอยากข้างในอยากได้ตาสองชั้นเนาะอยากได้จมูกโด่งแบบพระเอกคนนั้นเนาะอุ้ยอันนี้ก็อยากได้ตาได้รูปได้ตาได้หูได้จมูกได้ลิ้นได้กายได้ใจอีกก็อีกหกเป็นเท่าไหร่ละ อายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหกล้วนเป็นที่เกิดแห่งตัณหาสามใช่ไหม นอกจากนั้นยังวิญญาณหกผัสสะหกใช่ไหมคะสัญญาหก เวทนาหกใช่ไหม แล้วก็สังขารเจตนามุ่งมั่นทำกรรมบ้าบอคอแตกกรรมดีกรรมชั่วอีกหกตัณหาหกวิตกหกวิจารหก หกคูณสิบเป็นหกสิบ ตัณหาเกิดหกสิบที่ฮะ ถ้าเราศึกษาในสติปัฏฐานสี่ ตัณหาเกิดได้ในหกสิบที่นี้เพราะฉะนั้นเวลาดับก็ต้องดับมันทั้ง หกสิบที่โอ้ของข้าเจ้าหกตีหิมตายหิมยังอาจารย์เอากัน เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงพระองค์จึงตรัสว่าพระองค์เป็นปรินิพพุตโตคือดับรอบละเอียดจิ๊บเลยฮะ หกสิบที่ดับได้หมดเลย ของเราบางทีเราดับเรื่องรูปแต่ติดเสียงอีกละ พอดับเรื่องเสียงติดกลิ่นอีกละอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะบางทีเราดับเรื่องสัญญามันติดเวทนาอีกละ ดับเรื่องเวทนาไปติดเรื่องวิตกอีกละพอดับเรื่องวิตกเอาไปติดวิจารอีกละอะไรอย่างเงี้ยมันติดนั่นติดนี่แต่สำหรับพระพุทธเจ้าดับรอบหกสิบที่และทรงแสดงธรรมเพื่อปรินิพพานคือเพื่อดับให้รอบนะลูกเพราะถ้าดับไม่รอบไม่มีทางรอด นะคะ อาจารย์พูดเครียดนะ ไหนว่าการบรรลุธรรมไม่ยากไม่ใช่เหรอ เออก็ ถ้ามันดับหนึ่งเดียวมันก็ได้หมดนะดับอะไรอาจารย์อวิชชา เพราะอะไรฮะอวิชชาคือห้วงน้ำทั้งโลกนี้ที่คลุมเลย นะอันอื่นๆนี่แทรกๆอยู่ในนั้นเท่านั้นเองนะฮะกามโมคะทิฏโถคะภโวคะอยู่ในอวิชโชคะหมดเลย ห้วงน้ำคือความไม่รู้แจ้งอริยสัจใหญ่ที่สุดหรือว่าโมหะอวิชชานี่คือตัวโดมิโนใหญ่ที่มันล้มตัวเดียวมันล้มหมดเลยฮะ ถ้าเราดับอวิชชาได้ตัวเดียวนี้ดับหมดเลยเนาะวันนี้เอาธรรมะมาฝากพวกเราเรื่องพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระองค์ทรงมีลักษณะแบบนี้คือรู้แล้วฝึกตนดีแล้วสงบแล้วข้ามขึ้นฝั่งแล้วและดับรอบแล้วช่วยจำหน่อยสิเอาเร็วหนึ่งรู้แล้วสองฝึกตนดีแล้วสามสงบแล้วสี่ ข้ามขึ้นฝั่งแล้วและห้า ดับรอบแล้วเนี่ยฮะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นอย่างนี้และทรงแสดงธรรมเพื่อความเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราไปฟังธรรมะใครถ้าเป็นไปอย่างนี้ใช้ได้ แต่ถ้าฟังแล้วผิดจากนี้ไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วเพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะไม่เคยโอ้อวดพระองค์ แต่พระองค์ทรงอยู่ให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงรู้แล้วจริงๆความรู้ของพระองค์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี่ยังไม่หมดนั่นน่ะ เราก็ยังเรียนไม่หมดนั่นน่ะ ใช่ไหมคะแล้วพระองค์ฝึกตนมาดีดีแล้วเราอะฝึกมาแค่ไหนนะ ช่างไม่ฝึกตนเสียเลยอย่างเงี้ยฝึกตนมั่งซี่ฝึกตนมั่งซี่นะคะแล้วก็สงบเสียซี่แล้วความสงบยากหรือไม่ยาก สงบไม่ใช่เรื่องยากเลยอธิบายไปแล้วว่าสงบคือไม่ใช่ไม่พูด สงบคือไม่ใช่หนีเข้าป่าใช่ไหมแต่สงบคือคืออะไรคะ สงบความโลภด้วยความไม่โลภจะทำอะไรก็ทำไปสิทำด้วยความไม่โลภ สงบความโกรธด้วยความไม่โกรธจะทำอะไรก็ทำไปสิทำด้วยความไม่โลภไม่โกรธ สงบความหลงด้วยการรู้แจ้งอริยสัจสี่รู้แจ้งกฎแห่งกรรมคุณจะทำอะไรก็ก็ทำไปสิแต่ทำด้วยความไม่หลงเข้าใจหรือยัง นี่คือความสงบที่ประเสริฐ คือเอาสั้นหน่อยได้ไหมอาจารย์ก็สิ้นอยากไง ความสิ้นอยากคือความสงบเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการต่อท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงศึกษาให้รู้จริง และฝึกตนให้ดี และสงบอย่างประเสริฐคือสิ้นอยากและ เป็นคนที่เห็นว่าโลกมีแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้นและทุกข์ที่ดับลงยึดอะไรไม่ได้เลยหรือจึงเป็นคน มีสติปัญญาในการปล่อยวางอย่างถูกต้อง ขอให้ท่านทั้งหลายจงขึ้นฝั่งเถิด การแช่อยู่ในห้วงน้ำวังวนเนี่ยมันน่าเบื่อมากมันทุกข์ซ้ำซ้อน ขึ้นฝั่งแล้วโล่งและจะได้ช่วยคนอื่นให้ได้ขึ้นฝั่งด้วย ขอให้ท่านหลายจงดับกิเลสโดยรอบเถิดเพราะเราปล่อยมันติ๊กติ๊กต๊อกต๊อกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมาหลายชาติแล้ว จงดับให้รอบมันยังเกิดที่ไหนจัดการกับมันนะคะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงบรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันเทอญ
สา